เชวาไปไหนเนี่ย
ไปดินตุย
เชวา หาจิ้นสุยเหรอ
ดินตุยมานี่ดินตุย ดินตุยดินตุย
ต้องไปเสียข้างหน้าเพิ่มอีกร้อยห้าสิบที่อุโมงค์
เชวา
โอเชวาฟรีป่ะ เชวาเสียสิบบาท
ไม่เดินเหรอหรอก
แม่แม่ขอร้อยเก้าสิบจริง
หนู มีน้ำพุด้วย มันโดน เจ้าอ่ะหนูจับเจ้าค่ะแม่
อะไรนะ
หนูจับมันนี้เจ้าอ่ะ
ไหนเต่าอ่ะมายังไม่เห็นเต่าเลยนะ
ตรงนู้นน่ะ
ฮะตรงนู้นมีเต่าด้วยเหรอ
ได้อ่ะนี่มันเห็นเต่า
ไหนเต่าลูก
หนูเห็นน่ะเห็น เห็นจริงๆหนูจะหนูจะถ่ายรูปจากกับ
แล้วบอกว่าเดิน
เต่าอ่ะ
โอ้ได้ค่ะ อาจจะถ่ายรูปไหมลูก
ได้อ่ะ
เอาถ่ายหน่อย ใส่ตังค์ด้วยนะ
เอาไม่ถ่ายให้เขาอ่ะ
ไม่ได้
อะไรนะ
นิ่งเลยให้ตังค์ด้วย เชวาไอ้จินซุยจินซุยมาถ่ายข้างๆมาแล้วมา
ใส่
จังแล้ว
เดี๋ยวใส่ในปะ ใส่ใน หยอดเหรอ
ไป
หยอดแล้ว หยอดไปแล้ว
ไปให้ลูกป่ะได้แล้วป่ะไปดูปลาต่อ
สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ
ไป
มีเต่าด้วยอ่ะ
เห็นเต่าแต่ไกลเลย
ไม่ได้ไปไหนอ๋อ
จะว่าไปสนใจปลาตรงนู้นหน่อย
ไปดูปลาป่ะ
เชวานุ่นไปดูปลากลับมาเชียร์ไหม ตัวใหญ่เนาะ
นูขี
เราจะระวังได้แล้วได้
ปลาปลาอะไรนะ
ตัวชา
นิโมเหรอลูก นิโมเปล่า นี่เปล่าปลาการ์ตูนอ่ะ ฮะนี่ใช่ว่า ใช่ไหมนี่การ์ตูนปลาการ์ตูนป่ะ
ใช่
หรอ สกปรกป่ะ มีมดแดงเหรอ อันนี้เสร็จแล้ว
น่าจะ
โอเค
ว่างเลย
ใส่กระเป๋ากางเกงไว้ดิ เชวา
โอเค
ของใครอ่ะ
ของเชวาอยู่ไหน บัตรเชวาไหนดูซิกี่บาทเนี่ยเท่าไหร่คะ
อะไรสิบบาทวัน
เท่าไหร่สิบ เท่าไหร่บัตรเท่าไหร่
สิบ
สิบบาทเหรอ
ได้
โอเค
ตามันแปลกๆอ่ะ เอ้ยที่ดึงอะไรคนนะไป หมากัน
ไปหาหมาที่นี่มีเหรอ
ใช่ มี
โอ้
หนูเห็นแวบๆอ่ะ
เอาไปที่ไป
เห็นอ่ะ
ห้ามขี่ม้านะ
รักขี่อ่ะ
เขาไม่ขี่ตรงเนี้ย
ไปอยู่ดูกันไหม ปลาหมึกด้วย
ปลาหมึก
พี่เดนดุย
พี่จินซุยไปที่ลุงมอสแล้ว
ไอ้ไปมานะ
ตามแม่ไปเลย
นี่ก็จับมือก็ได้นะ อันนี้มันหอมมากอ่ะ น่ากลัวจังเลย น่ากลัว ฮัลโหล เธออยู่นี่ เธออยู่นี่ เธอดูค่ะ
เชวาอยู่ไหน
อยู่นี่
ตื่นเต้นเปล่า ดูท่าทางเธอตื่นเต้นนะ
ไปไปอยู่ตรงนู้นกันไหม
ตรงไหน
ดูล่าเริงนะเนี่ยโอ้โหดูดิ
นี่ไงสวยอุโมงค์
โอ้
สบายอย่านะเดินตามหมามาลูกเดินตามผู้ใหญ่ค่ะ
อุ้ยแต่มันก็เริ่มไปช้าแล้ว
ป่ะ
มาแล้วสิ
เชว่าไม่เอา เชว่าคึกเลย
ไปเลยไปเลย
หนาวไหมเนี่ยหนาวไหมอ่ะเขาอ่ะ
ไม่หนาว
เชวา
ไม่หนาว
ไปไปเดินไป
หนาวนิดหน่อยหนาวนิดหน่อยนะ
แชร์แชร์เสื้อก็มีไหม
เชวาบอกว่าหนาวนิดหน่อย
หนาวนิดหน่อยนะ
เชวามานี่ไหมนี่ไงเขาค่อยๆเลื่อน ฟ้าก็จมอยู่พี่สุยดูกระจก
ตามมาก้าวเลยโอเค
น่ารักอ่ะ
เกิดกูว่าเดี๋ยวกระจกมันจะแตกอ่ะ
ไม่แตกหรอก
ถ้ามันแตกนี่น้ำรั่วเลย
อุโมงค์เห็นไหมมีปลาหลายชนิด
จริงๆ
อยู่ข้างบนเชวาดูปลาดิ
จริงจริงๆชี้นิ้วนางนะ
นี่
ดูนู่นเตา
นี่อะไร
ไหนเจ้าอ่ะ
ไหนเต่าล่ะ
เดี๋ยวไปดูนี่
ไปอ่ะ ตัวประจำประเทศเลยนะ ไปเกาหลีด้วย
ประเทศเกาหลีเลยเหรอ
ได้
เหรอโอเค หนูเคยไปตอนไหนในประเทศเกาหลีเอา
หนูเคยไปอ่ะ
เอาเดินไปสิลูก
นี่ไงที่เขาบอกว่ามันเป็นใต้ท้องทะเลลึกอะ
ไป
ค่ะ
ที่ไปเสิร์ชดูใน ยูทูบ อะว่า
เชื่อว่าดูข้างบนสิลูก
มันลึกกี่ฟุตกี่ปลาอะไรบ้างนะ ใช่ปลาตัวใหญ่
อ่ะช่วยด้วยเลยอยู่ตรงค้าง
โอ้ตัวใหญ่เลยใช่ไหมเนี่ย
สวยเนาะ
นี่ดูปลานี่นี่
อยู่กับมาม่าที่พ่อจะถ่าย
เชวามานี่มานี่ค่ะอยู่กับมานี่
แม่หนู
เดี๋ยวจับจับ อ่ะ มืดจ้ะ นี่มาดูปลานี่เป็นแสงสีฟ้า
ใช่
นี่นี่ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ลูก
นี่ดูของซ้ายของขวาก่อนลูก
ดูดูปลาฉลามอ่ะเชวาดูดิ
ไหนปลาฉลาม
ปลากุ้ยหลังเลือด
ปลาตัวเล็กของ
อุ้ยนี่เป็นกุ้งด้วย หู
ประจำประเทศ นี่ ฉลามตกฉลามอ่ะ
มีปลาอะไร
เทวามาดูนี่สิลูก
มีปลากุ้ง
ปลาอะไร
สีดำ สีดำ
แชร์ดูรูปด้วยแป๊บนึง
ปลาชาเขียว
นู่นนู่นนู่นปลานี่เห็นอันนี้เขาเรียกปะการังเห็นไหม อุ้ยปลาว่ายเลย
นี่
นี่ไงฉลามลูก เอาแชร์ไปไหนละ
นี่ไงให้อาหารฉลามอ่ะเขามีแค่รอบเดียวเองนะ
น่ารักด้วยใช่ไหม เคยไปแล้วตอนนี้แต่ว่าไม่เคยไปเลย
ไม่เคยไปเลยเหรอ
ไปที่ไหนไม่เคยไป
เราไปดูเราไปดูเขาให้อาหารปลาฉลามกันเชวา
โต ว้าว
ไปดูไหมไปดูไหมเดี๋ยวเราค่อยวนกลับมาเราให้เราเราไปดูเขาให้อาหารปลาฉลามกันดีกว่า
ค่ะ
เพราะมันจะมีแค่รอบเดียวเองบ่ายสองโมง ใช่เรามีปลาฉลามตัวใหญ่
เขาจะจับตัวใหญ่ๆเหรอ
ๆเชวาดูสิ อย่าจับนะอย่าจับนะมามา เดี๋ยวไฟช็อต
เราไม่อยาก
ไปดูด
ไม่ไม่ต้องให้เราแค่ดู
ว้าวน่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักไหม
น่ารัก
โอ้น่ารัก
โอ้โห โอ้
น่ารักเชวาอย่าจับลูก
เจ็บตา
ไปดูฉลามก่อนลูกไป
ไปดูฉลามก่อนเลยมีรอบเดียวเอง
ด้วย ไอ้ก็ ปังปังปัง ก่อน อย่าไป
อาหารปลาฉลาม
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยว
จิ้มหลับ
นี่นี่ไงนี่ปลาฉลามนี่ เห็นปลาฉลามไหมคุณมอดูดิ
มีเต่าอีกตัวนึงด้วย เนี่ยเนี่ยตรงนู้นน่ะ
ไหน
ตรงมีเต่าอีกตัวนึง
อ๋อใช่มีเต่ามีเต่า
แต่เอาอีกอ่ะตรงนั้น
เดี๋ยวก่อน
นี่นี่แล้วให้
ตัวใหญ่นี่เชวาดูข้างหลังหนูดินี่
ปลาฉลามไหม
เต่าเต่าแล้วจะเอาเต่า
ดูเชวาด้วยนะ ใช่ป่ะ โอเค มามามา
ที่ไปไหนแล้วอ่ะ
มานี่ปะเจี๊ยบมานี่ หนูอย่าเดินมั่วเดี๋ยวหลง ใช่ป่ะรูปหลังสิ
ไหนหลังเนี่ย
นี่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 มาเร็ว นี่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  โอเค ไอ้ฉลาม จับเลยจับหัวเลย นี่แน่นี่แน่ ฉลามใช่ไหม ฉลามหลับใช่ไหมครับ ใช่ไหมคะ
เขาไปเราแบบปุ๊บปุ๊บแบบนี้
เหรอ มันทำอะไรอยู่ลูก
เนี่ย
มันหลับเหรอ
ไม่ใช่มันตื่น
มันตื่นเหรอแล้วทำไมมันมันนอนนิ่งอ่ะ ฮะ
นอนสบายใจอ่ะ
มันนอนสบายใจเหรอ อ๋อฉลามนอนสบายใจ
ฉลามมันไม่แบบนี่แบบนี้อ่ะ
เหรอ ชบาชอบไหม เหรอ
เนี่ยเนี่ยนอนทำไมปุ๊บปุ๊บ
มันหายใจ มันหายใจเห็นไหมปากมัน
ใจเหรอ
ใช่ ปากมันปุ๊บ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 เห็นไหม พอยังสนุกไหม
ไหนเรากูจะเล่นของเล่น
เล่นของเล่นที่ไหนอะดูปลาก่อนหนูรู้จักปลาอะไรมั่งอะ
หนู
ไม่อุ้มไม่อุ้มไม่อุ้มหนูรู้จักปลาอะไรมั่ง หนูรู้จักปลาอะไรมั่ง ปลาฉลามปลาอะไรมั่ง
ปลาฉลามปลาดิโม่
ปลานิโม่ด้วยเหรออยู่ไหนอะปลานิโม่
ไม่รู้ยังไม่เห็น
เหรอปลานิโม่ไม่มีมีแต่ปลาฉลาม
นี่จังเลย
ไปที่ลูก เชวา
ถ่ายรูปเลย แล้วก็กลัวเขา
เชวากลัวฉลามเหรอไปถ่ายรูปไหม
ตอนแรกว่าอยากถ่ายรูป
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
อ่าโอเค
กลัวเฉยเลย
ไม่เอาเหรอโอ้
แล้วกลัวฟัน
เชวากลัวฉลามเลยเหรอ
กลัวฟัน
ลายกลัวฉลาม แล้วเมื่อกี้หนูอยากถ่าย เมื่อกี้หนูอยากถ่ายตอนนี้หนูกลัว
มันตัวใหญ่อ่ะ
อะไรเห็นไหมคนอื่นก็ถ่ายอยู่เห็นนะ เห็นนะก็ถ่ายอยู่
ตัวใหญ่ไปอ่ะ
มันอะไรนะ
มันตัวใหญ่
มันตัวใหญ่โอ้ เหรอเนี่ยคนอื่นเขาไม่กลัวเลยเห็นไหมเนี่ย เหรอกลัวเหรอ ไม่เอาใช่ไหม เอาไม่เอาไป
หนูไม่อยากเอามาป้าเตียมันตัวใหญ่เกินอ่ะ
โอเค
เตีย ป้าเตียมันตัวใหญ่เกิน
อัพ
ปลาฉลาม
หนูไม่ถ่ายอ่ะทำไมหนูไม่ถ่ายกับปลาฉลามอ่ะ
หนูว่ามันตัวใหญ่เกินตัวใหญ่แม่เอา
อ้าวตัวใหญ่เกินเลยเหรอมันตัวเท่ากับเต่าเลยนะ